ครับ
ฝนตกมันก็เลยมีน้ำ
ครับ มื้อนี้ลงงานแรกครับ แหกหมานเฮา สาขาใหม่ <laughs> ฝูงบินต่ำพบกับ channel ครูน้อย101วันนี้มาถ่ายที่ ศรีสะเกษบ้านโนนเปือย วันนี้เฮาเอารถดูดมาลง สาขาใหม่ฝูงบินต่ำสาขาอุทุมพรพิสัย แต่ถ้ามีอีกคลิปหนึ่งก็สิเป็นฝูงบินต่ำสาขา101ครับ นี่ครับเสือ นี่ครับเสือ นี่
โอ้นี่เสือตัวปี65ปี66บ่ทันออก
นี่เสือปี65ครับ เสือรุ่นใหม่บ่ทันออก ฝูงบินต่ำ ครับ ตอนนี้ผู้ขับมือฉมัง กำลังยอง เมามันเลยครับ
ต้องเบิ่งด่ากันเนี่ยเพราะว่ามันออกว่ามันออกจ่อลง เดี๋ยวมันสิอันด่าได้เลยเพราะว่าช่วงนี้นะ
เออมันออก
บ่ซั่นคนในไร่กระสอบต้องเบิ่งด่ากันเด้ถ้ามันอันด่า
บอกเพิ่นอยู่บอกเพิ่นอยู่เขาบอกเพิ่นล่ะ
เพราะว่ามันสิอันด่าเด้ มองลงมันหน่อยกว่าเก่าเด้ตามจริงเขาสิตัด ฟ้าหมองสติ๊กเกอร์มาตัดขึ้นมาจักหน่อยเลยแต่มันทางออก
คือเราบ่ได้ปิดเด้แค่ว่ามันเอียงหน่อยนึงเท่านั้นเอง
ฮะ
แล้วเอาเหล็กไปแปะไว้ให้มันเฟืองมันเอียงออกมาซื่อ ครับ เขางามครับปีนี้
ฝนตกเมื่อวานมันเลยมีน้ำหมดเลย
ฝนตก เมื่อวานนี่ฝนตก แห้งเติบอุทุมพรบ้านเฮา จนน้ำหง จนเขาล่มละเนระนาดหมดครับโอ้ย นี่แหละครับ นี่เขางามคักนี่นะ เขาห่วงหนาแห้งครับ นี่ นี่เฒ่าแก่ใหญ่ครับเสือแดงนี่เฒ่าแก่ใหญ่ครับ ส่วนผมครับรถดูดยิ้มเป้ยเยอะครับ <laughs> เก็บขอบเนียนกิบครับ เอาเฟืองพันข้อเรียบร้อยจังหวะนี้ มันเปียกครับเฟืองพันข้อ เป็นยังครับแก้ได้บ่ได้ดึงบ่ บ่ได้ดึงบัดนี้ คลายเฟืองครับคลายเฟือง เขาหนาครับเขาหนา เขาหนาต้นยาวครับ จะเป็นทรงนี่ เรียบร้อยนี่ความสามารถเฉพาะโตด้วยครับคนขับรถโดด เราไม่คนขับรถนี่ ฉมังมือ ประกาศพ่อโตด้วยครับจะเรียนได้ซ้ำนี่ เขาก็สิมีติดปากปลาไปครับปลาไป แนวเก็บขอบเนาะ เป็นทุกขั้นครับ เขาเงียบปลาไปครับ เดี๋ยวเขามีพนักงานเก็บครับ เนี่ยพนักงานเก็บขอบ บ่มีเหลือครับฝูงบินนี่ ฝูงบินนี่บ่เคยเฮ็ดให้เขาเหลือนำขอบทางบ่เทื่อครับ แล่นขึ้นมาทางเทิงเลยครับเห็นบ่ เพื่อสิเก็บขอบให้เนียนที่สุด เป็นรถกระสอบครับของคูโบต้า เขามันหลบมาด้าม มา ทางถนนมันเลย เฮ้ยลบลบลบ <laughs> เขามันหลบมาทางถนนครับมันเลยยากแน่ แต่เขามันบ่ล้มนี่โอ้สบายเลยครับ เนี่ยมันเอ็นหลบมาทางถนนหมดเลย ในจักหน่อยแต่บ่แม่นบ่ใช่ปัญหาครับ
เขาห่วงใหญ่ครับ
เขาห่วงใยดี
เขาห่วงใหญ่ แถวร้อยเอ็ดบ่ใหญ่ปานนี้นะ
ถึงได้บอกว่าเขาต้องใส่สอบน้ำตาลกันเขาบ่ใส่สอบคือเราใส่อยู่ร้อยเอ็ดเด้ อยู่ทางนี้
ร้อยเอ็ดมันข้าวเหนียว
พี่ผู้มัดผู้แบก
แสดงว่าหน้างามเขาห่วงใหญ่
เบิ่งผู้มัดผู้แบก <laughs> มัดจนเต็มเนาะ นี่หม้องนี้นำนี่ หม้องนี้นี่สิ
เขาหนาตึก
ได้หลายแรงเลยนี่หม้องนี้
หนาแฮงห่วงใหญ่ เขาคือคัก ใส่ปุ๋ยหลายเด้อแถวเนี้ย
หึ
แถวศรีเกษใส่ปุ๋ยหลาย
อืม
ไร่ละสอบพู้นแหล้วใส่กัน
แม่น นาน้อยๆของพ่ออั่นนาน้อยสองห้องหนึ่งยังได้ จักสอบพู้นล่ะปีว่างหั้น เกือบ20สอบบ่ สองห้องน้อยๆหนึ่ง มื้อนี้อากาศร้อนแฮงครับ อย่าหวังว่าสิมีฝนตกครับมื้อนี้
ตกแฮงขนาดเลย
เมื่อวานนี่ตกแฮงหายกว่าฟ้ารั่ว สุดยอดเลย แต่มื้อนี้แดด มื้อนี้แดดแฮงครับ หมดสิทธิ์ครับ
เมื่อวานน้ำแห้ง มื้อนี้น้ำเต็มนา
เออ มันพ่นออกอยู่ แต่ว่าถ้ามันพ้อข้าวหนาแฮงมันก็สิออกมาเป็นก้อนนะ เห็นบ่
เอ
อ แต่ข้าวมันหนาแฮงมันสิออกมาเป็นก้อน แต่มันก็ยังเป็นเส้นคือเก่า อากาศร้อนแฮงมื้อนี้ สุดยอดเลย ถ้ามีลมแหน่จักหน่อยมันบ่อึ้งตึงจั่งซี้ คือสิสบายแหน่อยู่ดอกครับ มื้อนี้บ่มีลมเลย อึ้งตึงแฮง ใบเมิงใบไม้ต้นข้าวบ่ติงบ่หยัง แต่แนมเบิ่งก็งามอยู่ ข้าว
แต่แนมบ่ล้ม
สุดลูกหูลูกตา ซุมนี้บ่ล้มเลยซุมนี้ แต่ซุมหม่องติดทางอะติล้มแล้วนี่เอาหน้าเลย
เมียบใส่น้ำ
เอา ข้าวคาคอ บ่แม่น สงสัยได้ยินว่าข้าวสิเต็มมั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยย่างเก็บอีกเทื่อหนึ่ง โทรศัพท์ฮ้อนแล้ว
เอา คลิปนี้
เดี๋ยวเด้อ
ฝากกดไลค์ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย ครูน้อย 101
<laughs> เอา มื้อนี้คลิปนี้ขอจบส่ำนี้กันเด้อครับ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ครูน้อยร้อยเอ็ด
101
101 ครับผม